ในภาพยนตร์เรื่องชู้ ปีพุทธศักราช 2515 มีดาราสาวคนหนึ่งปรากฏตัว เธอชื่อวันดี ศรีตรัง เด็กหญิงจากอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ที่มีเพียงความฝันและความกล้า วันดีจบเพียงชั้นประถม 4 แต่ความงามและบุคลิกที่โดดเด่นทำให้เธอคว้าตำแหน่งนางงามทักษิณและก้าวสู่กรุงเทพ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวงการภาพยนตร์ ก่อนจะเข้าสู่วงการเธอเคยแต่งงานกับเสี่ยสินชัย เจ้าของเขียงหมูรายใหญ่ในตลาดตรัง ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความหึงหวงและความไม่เข้าใจกัน เมื่อความฝันกับชีวิตแต่งงานเดินคนละทาง วันดีจึงตัดสินใจออกเดินทางสู่เมืองหลวงเพียงลำพัง การได้ร่วมงานกับเปียกโปสเตอร์ในหนังเรื่องชู้ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชื่อวันดีดังไปทั่วประเทศ ใบหน้าคม แววตาแรง และบุคลิกที่ต่างจากนางเอกยุคเดียวกันทำให้เธอกลายเป็นดาวรุ่งของจอเงินไทยในเวลาอันสั้น แต่เมื่อแสงไฟเริ่มจับจ้องมากขึ้น ข่าวลือและเงาอำนาจก็คืบคลานเข้ามา เธอถูกกล่าวว่ามีความสัมพันธ์กับชายคนหนึ่ง ที่คนทั้งภาคกลางรู้จักในชื่อหยองไบคาน หรือสมชายพงษ์สว่าง มีรายงานว่าเขาเข้ามาในชีวิตของเธอด้วยอิทธิพลและเสน่ห์ บางกระแสกล่าวว่าวันดีถูกชักจูง บางกระแสว่าถูกควบคุม จนถึงขั้นถูกพาไปอยู่ต่างประเทศเช่นปากีสถาน เพื่อหลบสายตาสังคม ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันชื่อโซเบดา แต่ชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรของอำนาจไม่ได้สวยงามเหมือนในจอภาพยนตร์ ความโดดเดี่ยว ความกลัว และความเงียบ ค่อยๆกัดกินเธอจากข้างใน วันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 วันดีถูกพบเป็นศพในบ้านพักที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี อายุเพียง 25 ปี ไม่มีบาดแผลชัดเจน เสื้อผ้าบาง
ไม่มีบาดแผลชัดเจน เสื้อผ้าบางส่วนหลุดลุ่ย บางคนเชื่อว่าเธอถูกวางยา บางคนว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครรู้ความจริง
หลายสิบปีต่อมา สมชายพงษ์สว่าง หรือหยองไบคาน ถูกลอบยิงเสียชีวิต คดีของทั้งคู่ยังไม่เคยได้รับคำตอบสุดท้าย จากเด็กหญิงที่เคยยืนอยู่หน้าตลาดกับเสี่ยเจ้าของเขียงหมู สู่ดาราผู้โด่งดังที่สุดของยุค 70 และปิดฉากลงในเงามืดของอำนาจที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ นี่คือเรื่องราวของวันดี ศรีตรัง ดาวที่ส่องแสงแรงที่สุดเพียงชั่วข้ามคืน ก่อนจะดับลงในค่ำคืนที่ไม่มีใครลืมได้เลย